ในสมัยพญามังรายมหาราชปฐมกษัตริย์แห่งล้านนาไทย ได้มีการสงครามเป็นอันมาก จึงทำให้เกิดวิชาอาวุธมากมาย ต่อมาอาณาจักรล้านนาไทยได้เสื่อมลงจนตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศพม่า ทำให้วิชาดาบเหล่านี้ถูกซ่อนไว้ในศิลปะการแสดงการร่ายรำตามที่จะได้เห็นตามงานประเพณีต่างๆ ปัจจุบันได้มีการเสาะแสวงหาเก็บเอาวิชาท่ารำต่างๆ ที่ยังคงเหลือมารวบรวมไว้ให้ได้มากที่สุด แล้วถอดรหัสลับเคล็ดวิชาในท่ารำเหล่านั้นออกมา โดยท่านครูหมี ก้ำฟ้า ชื่อจริง นายณัฐพัฒน์พงษ์ กันทเสน อายุ 42 ปี ท่านเป็นคนอำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย ต่อมาได้ศึกษาต่อที่กรุงเทพมหานคร จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขารัฐศาสตร์ ท่านได้มีความรักความสนใจในวิชาต่อสู้เป็นอันมาก ขณะเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง ท่านได้เข้าชมรมเสืออาวุธไทยรามคำแหงและมวยไทยไชยา ต่อมาท่านได้มีโอกาสร่ำเรียนวิชาเพลงดาบอัฐมาศ แล้ววันหนึ่งท่านได้เห็นท่าดาบจากทางเหนือจากรุ่นพี่ในสำนักท่านหนึ่ง ซึ่งได้ท่านี้มาจากพ่อครูมานพ ยลนะ ศิลปินแห่งชาติจังหวัดเชียงใหม่ จึงเกิดความสนใจเมื่อมีโอกาสได้กลับบ้านที่เชียงราย จึงได้ออกตามหาวิชาดาบของทางภาคเหนือ บ้านเกิดของท่านเอง ขณะนั้นก็แทบไม่เหลืออยู่แล้ว จะเหลือก็เพียงแต่ท่ารำเรื่องเล่าเท่านั้น หาวิธีการใช้ต่อสู้จริงๆ ไม่มี ซึ่งแต่ละท่าได้มาจากชาวโยนกบ้าง ชาวไทลื้อบ้าง จนท่านได้นำท่ารำโบราณจากหลายที่นั้นมาเรียบเรียง ทดลองค้นหาวิธีใช้ และสร้างระบบการสอนการเรียนรู้อย่างเป็นขั้นเป็นตอน อย่างเป็นมาตรฐาน ท่านได้ใช้เวลาถึง 20 ปี ถอดรหัสเคล็ดวิชาที่ซ่อนไว้ในท่ารำดาบโบราณต่างๆ ออกมาให้ใช้ป้องกันตัวได้ ต่อสู้จริงได้ ฟ้อนรำตามประเพณีได้ โดยยังคงอัตลักษณ์การต่อสู้ด้วยอาวุธล้านนาเอาไว้ เป็นการตามรอยศาสตร์วิชาภูมิปัญญาโบราณของบรรพชน ด้วยความที่ศึกษามาจากครูหลายท่านที่ท่านได้รวบรวมไว้ ท่านจึงใช้ชื่อดาบก้ำฟ้ามายกย่องบูชาครูทั้งหมด ที่ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาเพลงดาบล้านนาไทย ให้ท่านครูหมี และท่านครูหมีได้นำองค์ความรู้ที่ได้ศึกษาค้นคว้าร่ำเรียนมานั้น ทางด้านอาวุธล้านนาทั้งหลาย กลับมาเผยแพร่และสอนที่จังหวัดเชียงราย อันเป็นบ้านเกิดของครูหมีเอง ควบคู่ไปกับจริยธรรม คุณธรรม ความซื่อสัตย์ จารีตประเพณีอันดีงาม เพื่อให้ได้สืบสานเผยแพร่ต่อไปมิให้สูญหาย